ท่านหญิงอาอิชาภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพันนี้พี่น้องว่า อัลอักลูนี้อาชารอตุอัจซาอิน อากายสติปัญญาเนี่ย มันมีอยู่10ยูซู10ส่วนด้วยกันเป็นองค์ประกอบ นี่พี่น้องลองเช็คเลยเนาะเรามาตรวจสอบกันว่าณวันนี้นี้อากายสติปัญญาของเรานี้ สมบูรณ์หรือว่าบกพร่อง คำสะตมมินฮาซอฮิเราะห์วะคำสะตมมินฮาบาตินะ องค์ประกอบอากายพี่น้องมีอยู่10เนาะ5ข้อนี่พี่น้อง องค์ประกอบภายนอก ส่วนอีก5ข้อนี่ องค์ประกอบภายใน นะ นี่เรามาเช็คกันเลยเลยเนาะนะจากตรงนี้เพื่อที่จะมาวัดถึงอากายเลยค่ะสติปัญญาของเรา อัมมัสซอฮิเราะห์พี่น้ององค์ประกอบภายนอกนี่ฟะอาวะลูฮานี่ นะประการที่หนึ่งก็คืออัสซัมตุ การนิ่ง แสดงว่าคนที่นิ่งนี่พี่น้อง คนนี้มีอากายที่ลึก นะพอเมียด่าก็นั่งนิ่ง นี่คนนี้อากายลึกนั่นพี่น้องอย่าว่าไม่โซผู้หญิงกันนะ พอเมียมันโมโหก็ถึงก็ห้ามโยนโมข่าวใส่ก็นิ่งพี่น้อง ไอ้มนุษย์เราว่าอีน่านั่นของตนตะโทษของช้านั่นปะทับปัดลมรวยลบไปกันนั่น ท่านคนที่นิ่งนั้นพี่น้อง นั่นเลยคนนั้น อากายเต็ม โอ้หายากนะพี่น้องนะหายากนั่น แต่ถ้าว่าพอพัวโบโหพับผู้หญิงนี่นิ่งพี่น้อง ไม่ตอบไม่โทรไม่เที่ยงไม่อือไม่เอะ อย่างมากมายพี่น้องผู้หญิงปานนั้นแหละ <laughs> ส่วนมากเลยพี่น้องเนาะหมายความว่าถ้ามันมาพันผือเราก็ส่วนลบพันนั้นเลยเนาะ ตนก็มีปากเรื่องว่าฉันก็มีปากเหมือนกันแล้วเนาะปากก็ไหวให้เล้งว่ะ นี่แสดงว่าอากายของเรานี้ ไม่สมบูรณ์พี่น้องถือง่ายๆว่า อากายของเรายังกูรัง โอ้ยหายากพี่น้อง นะผมเองก็พยายามฝึกพี่น้องพี่น้องเองก็พยายามฝึก นะเพราะเคยมั่งละพี่น้องเนาะยังปากมาเรียนนั่งเน่งไม่เล้งอยู่เนาะนะมันต้องเอามั่งเลยเนาะ แต่ถ้าว่าพอเล่สิ่งที่ซีตีไอชาบอกนี่พี่น้อง องค์ประกอบภายนอกของอากายที่สำคัญก็คือ อัสซัมตุก็คือการเดียมการเน่ง ด้วยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามังซอมาตะใครก็ตามที่นิ่ง ด้านยาคนนั้นปลอดภัย เนี่ย คนนิ่งพี่น้องปลอดภัย มานั่งนึกทบทวนที่นบีบอกพี่น้องเนาะจริงเหมือนกัน เพราะถ้าไม่นิ่งพี่น้องส่วนลบที่นั่นเปลี่ยงปลางเปลี่ยงปลางพ้นสุดท้ายแก่เสี้ยววินาที ใช้เวลาไม่นาน จนกระทั่งบางครั้งครอบครัวต้องแตกแยก จนกระทั่งบางครั้งพ่อกับแม่พี่น้องนะพ่อแม่กับลูกจะต้องแตกแยกเห็นไหม เบอร์มาด่ามากเร่งป้าว่ามากเร่งไอ้นู่ไอ้นี่ไอ้นั่นโน เราคาดสีพัดคำว่าอัสซอมตูการดิยามเน่ง เสี้ยววินาทีพี่น้องครับความเสียหายอย่างมากมายที่เกิดขึ้น โนเอ๊ะฝึกยากจริงๆต้องยอมรับและพี่น้อง ยิงตัวมัมลาพอมามูมันว่าข้ามากๆพี่น้องนะโซมาตามาแล้วพี่น้องเน่งมาแล้วไอ้ตัวมัมว่าจานกับนะไม่ใช่มาลายกัดแล้วเนาะมนุษย์ชวนเอามังเลยวะ เพราะฉะนั้นท่านเน่งนี่มั่งโซมาตานะบิว่าเคยขอตามทีนิ่งนั่นยาคนนั้นตดไป ถูกเหมือนกันโนนี่สิทธิอาจารย์บอกตรงนี้เป็นข้อคิดพี่น้อง เซนาอุมารบินคอตอบรอดิลอตะลาอันฮูพี่น้องเซนาอุมาร แกเนี่ย นะเซนาอุมารเนี่ย เซนาอุมารนี่ ชัยฏอนนั่นพี่น้องชัยตันอิบะเลชัยตันนั่นกลัวพี่น้อง นี่ไม่เข้าเค นะ อิซาซาลากะ อุมารนี่ฟัดจันเมื่อใดท่านเสนาอุมารบินคอตอบพี่น้องเดินไปทางหนึ่ง วามาซาลากะอุมารฟัดจันอิลลาเวนวายเทวาซาลากะชัยฏอนนี่ฟัดจัลอาคอโรอิบะเลชัยตันไปทางอื่น นั่นเลยพี่น้องเลยตาเห็นเงาดอก ซิลลีของเสนาอุมาชัยตันอิบะเลชัยฏอนพอเห็นเงาเสนาอุมานี่ไปแล้วพี่น้องไม่เข้าเคแล้ว แกไม่ใช่โหดเหี้ยมจะพอมนุษย์เลยนะว่าโนชัยตันเขากลัวพี่น้องวิ่ง นะถ้าพอเสนาอุมามาทางนี้ชัยตันไม่ไปแล้วทางนั้นพี่น้องสวนทางเขาไม่เอาไปทางโน้น นั่นคือความโหดเหี้ยมของเสนาอุมาบินคอตอบรอดิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ แต่ขณะเดียวกันภรรยานางดาเปลียงเปลียงเปลียงพี่น้องอ่ะแกนางเหน่งเนี่ยนี่นาจาพี่น้อง นี่แหละโซมาตา แกไม่เที่ยงไม่เออไม่เอไม่ไร นะ ใช่คนนั้นมาจีทามเสนาอุมารกอลิฟะห์นะนายมาปรึกษาเรื่องบูหญิงนี่แหละกันที่ว่านั่นเนาะพี่น้องเคยฟังและนิทานนี้นะเนาะพอมาถึงหน้าบ้านเห็นของเสนาอุมารก็เศร้าว่าเอ๊ะเลี้ยวว่าของฉันแกนั้นเหลียวว่าลบพี่น้อง เสนาอุมารไปถึงสัตตาไปเห็นเฮ้ยว่าต้นมาธุระไรละโนมาก่อนแล้วว่าบ้านกอลิฟะห์เนี่ยละโนคนมาแจ้งเรื่องทุกเรื่องเล่า ชายคนนั้นว่าฉันที่มาเล้งเรื่องผู้หญิงกับตนนี่แหละชาติไม่ไหวแล้ววันวัน แต่พอมาเห็นก็ของตนนี่ก็ทราบว่าของฉันเบาขึ้นครันแล้วว่าลบก่อนแล้วว่าพี่น้อง <laughs> ลบก่อนเลย เนี่ย นี่คือความนิ่งของเซนาอุมัรบินคอตตอบพี่น้อง เพราะฉะนั้นซิดาชาบอกว่า องค์ประกอบข้อที่หนึ่งของบุคคลที่มีอากายสมบูรณ์พี่น้องก็คือ อัสซอมตูเน่ง นะย่อมเน่งพี่น้อง อินชาอัลลอฮ์วันนี้เราเน่งไม่ใช่เราไม่โซพี่น้อง หลับอยู่กันเลยจิบจับในใจนั้นถือว่ากดไปโดนเนาะพี่น้องเนาะกดไว้ก่อน กดไว้ก่อนเน่งไว้ก่อน อินชาอัลลอฮ์นะถ้าเราฝึกฝนได้เนี่ย พอเหตุการณ์นั้นมันผ่านพ้นไปพี่น้องครับ เรากันนึกได้ทันทีอัลฮัมดุลิลลาห์เอ๊ะวันนั้นฉันตะลุดไปคำนั้นหมายความว่าเนาะมันก็พึงรังเตกเหมือนกันเลยเนาะได้ปั่นโมข้าวปั่นตวยกันเลยหมายความว่า แต่ว่าที่ผ่านมาได้เพราะอัสซอมตูก็คือหนึ่งอันนี้ข้อที่หนึ่ง สองเป็นองค์วัดซานีนะองค์ประกอบของอากายข้อที่สองซิติอาชาบอกว่าอัลฮิลมู คำว่าฮิลมูพี่น้องก็คือลุมะมาโรห์เนี่ย เป็นคนที่ไม่ขี้โกรธไม่ขี้โมโหง่าย เนี่ย ไม่ค่อยโกรธง่ายๆไม่ค่อยโมโหง่ายๆเนี่ย บ้านเราก็เรียกว่าอะไรล่ะพี่น้องน้องคนอารมณ์ดีตลอดหรือกะวัลโลอาลัมเลยเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าลูกเล่นโพก็หาอารมณ์ดีพี่น้องนะไม่โกรธลูกเล่นพายก็ไม่โกรธปานนี้ไม่ใช่เลยเนาะเรื่องของเรื่องถ้าผิดหลักศาสนาเราก็ต้องโกรธ แต่เรื่องพอดีพอไรนะเรื่องทั่วไปเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่ค่อยจีโกรธกับเพื่อนนะนี่ข้อที่สอง ข้อนี้กับข้อเรกซ่ามันอยากพอได้กันไหมล่ะพี่น้อง ข้อที่สามพี่น้องวัสซาเลสอัตตวาดุ มีความโนบโน้มถ่อมตน ไม่ตะกับโบไม่ยิงยาโซไม่โอหังพี่น้อง เป็นคนที่มีสิพัทวาโด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันตะวาดออาเคยขอตามที่ตะวาดอเนี่ยรอฟาอาฮุลลอฮุตะอาลา อัลลอฮ์จะยกพี่น้อง แต่ว่ามังตะกับบารอนบีว่าเคยตะกับบรนี่ วะดออาฮุลลอฮุอัลลอฮ์จะทั้งไว้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ยกให้มีเกียรติ นี่ก็คือ ข้อที่สาม และประการที่สี่องค์ประกอบที่สี่พี่น้องนะก็คืออัลอัมรูบิลมะรูฟวันนะฮยูอานิลมุงกัร ข้อนี้แหละสำคัญ ที่จะสะท้อนให้เห็นว่าเราอากายสมบูรณ์หรือมาพี่น้องต้องยึดหลักอย่างเหนียวแน่นเหนียวแน่ว่า เรื่องที่ดีเรารณรงค์ ใช่ สิ่งที่ผิดพี่น้องวันนะฮยูอานิลมุงกัรน่าเราต้องช่วยกันห้าม เนี่ย เพราะว่าสิ่งที่ผิดณปัจจุบันพี่น้อง นะเราไปให้การสนับสนุนเสียมาก เนาะ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับ นะสิ่งใดที่เรามีประโยชน์ร่วมด้วยเนี่ย นะสิ่งที่ผิดเหล่านั้นบางทีเรานิ่งเฉย นะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ว่าเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องรณรงค์กัน เนาะสิ่งใดที่ว่าผิดต่อหลักการศาสนาเราก็ช่วยกันห้ามช่วยกันปราบปราม เนาะ นะเพราะถ้าเราไม่ทำเช่นนั้นพี่น้องท่านนบีบอกว่า คนที่อัสซากิตอานิลฮักกีนี่ชัยฏอนุนอัครอสนบีว่าคนที่นิ่งเฉยจากความถูกต้องเนี่ยนบีเปรียบเหมือนชัยฏอนบายพี่น้อง ชัยตันบาย อ่ะโลกไม่ละหมาดเราก็ไม่แลงพี่น้องโลกทำสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาเราก็ไม่แลง นี่พี่น้องว่านะโลกทำผิดพ่อแม่ไม่แลงแล้วถ้าพ่อแม่ทำผิดโลกแลงได้ไหมล่ะพี่น้อง สลับกันมั่งที่เนาะ มาเราเลยก็โจบเร่งกับนินทาสมมติไปเลยเนาะ นินทาเพื่อน เอาแต่ถ้าพ่อแม่ทำผิดล่ะพี่น้องครับโลกเตือนได้ไหม เตือนได้ นะเล่และนะว่าเราจะใช้วิธีการเตือนแบบไหนปะนั้นแหละเนาะ ไม่ใช่เราไปด่าเราไปว่าแต่เราคมีวิธีการตักเตือนของเราเนาะนั่นข้อที่สี่ และข้อที่ห้าพี่น้องอัลอามาลุสซอลิฮูอามานที่ซอเลห์ สร้างอามานที่ดีๆเนาะ เพราะอามานที่ซอเลห์อามานที่ดีพี่น้องมีมากมายเราก็เก็บทำไปสะสมไป เนาะนั่นถือว่าห้าประการนี้นี่เป็นองค์ประกอบของอากายสติปัญญาของเราและก็เป็นตัววัดว่า ใครที่มีห้าประการนี้ทางด้านภายนอกพี่น้องถือว่าอากายของเขาเนี่ยนะสมบูรณ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างมา และว่าอัมมันบาตินะพี่น้องนะองค์ประกอบของอากายทางด้านบาตินภายในห้าประการฟาอาวาลูฮาหนึ่งมันอัตตฟักกุรูปิเกตพี่น้องคิด พระอากายที่จะสมบูรณ์ได้เนี่ยทางด้านภายในพี่น้องต้องมีการคิด ทบทวนพี่น้องให้เวลาในการตะฟักกุรซาอาตินนี้ไครุมมิลอิบาดาติซานะนบีบอกว่า เราคิดแค่หนึ่งชั่วครู่หนึ่งชั่วโมงพี่น้อง ดีเลิศกว่าทำอิบาดัตสุนัตถึง1 ปี คิดเอานี้เนาะ <coughs> น่าจากชีวิตของเราพี่น้องครับ ตอนนี้นี่เกี่ยวกับเรื่องศาสนานั้นเราเอาใจใส่มากน้อยแค่ไหน เราอาชีพค้าขายพี่น้องเนาะเราค้าขายไปตามรูปแบบหลักการศาสนา อาชีพ ทำอะไรล่ะพี่น้องเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็เอาไปตามรูปแบบศาสนา เป็นข้าราชการพี่น้องก็เอาไปตามรูปแบบศาสนา เพราะฉะนั้นอากายของเราจะสมบูรณ์ได้ทางด้านภายในพี่น้องต้อง อัตตฟักกุรูหนึ่งต้องมีการคิด สองวัสซานีอัลอิบรอพี่น้องเลวคาพยายามเอามาเป็นอุทาหรณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนาะไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติที่พี่น้องว่าหรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เกิดขึ้นเนี่ย เราเก็บมาเป็นอุทาหรณ์ได้ และวัสซาลิซูที่สามพี่น้องอิสติอาซอมุซซุนุบ คนมีอาการที่สมบูรณ์พี่น้องก็คือต้องนับว่าบาปที่เราทำไปนั้น เป็นบาปที่ใหญ่ ถึงแม้เล็กน้อยก็ดีแต่ว่าให้ความสำคัญต่อเรื่องบาป เอ๊ะนะนี่บางคนพี่น้องเนาะจากพี่น้องเรานี่บอกว่าเอ๊ะไม่ปลื้มเลยฮะนะถึงร้องเพลงก็เดี๋ยวฉันลบไปอาบน้ำมายังลาวว่านมลุดเม็ดบาปนั้น ไม่ปลื้มแล้วเนาะบาปเล็กๆเดี๋ยวฉันอย่างไปมัสยิดก็ลุดเม็ด เนี่ยตรงกันข้ามพี่น้องแสดงว่าอากายเราไม่สมบูรณ์ นั่นคนที่อากายสมบูรณ์พี่น้องต้องอิสติอาซอมุซซุนุบ บาปถึงแม้จะเป็นบาปเล็กแต่ว่าให้ความสำคัญเนาะมีการอิสติฆฟารมีการตอบัต เสวัรรอบิอูอัลคอฟุมินัลลอฮ์กลัวต่ออัลลอฮ์ นะกลัวต่ออัลลอฮ์ และสุดท้ายตะกีรุนนัฟซีนะเราต้องมองตัวเองว่าต่ำต้อยอยู่เสมอพี่น้อง ต่ำต้อยอยู่เสมอ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องครับอยากจะเป็นข้อคิดแก่เราท่านทั้งหลายว่า ถ้าหากอากายเราสติปัญญาของเราบวกลบคูณหารพี่น้อง ทั้งหมดนั้น นะอยู่ใน หลักการของศาสนาพี่น้องแน่นอนเหลือเกินเนาะเราก็ได้รับความสำเร็จและก็ความปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้า